ใส่วิชาสะกดจิตครับผม ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เนี่ยดีเนี่ย
เพื่อนน่าจะพอดิน
นี่
โอ้โห
สีนาแมงมัน
โอ้เกือบเป็นหลักใหม่พี่น้องเอ้ย พอดีอยู่จิตขันอยู่
มาซิมประเทศนี่มาผู้ใดสิซิม
ว่าหอมเนาะเนื้อปลาเข็งปิ้งฮ้อนๆแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้เคยตั้งใจเบิ่งแต่เนาะ
ที่หลีที่แหล
สวัสดีค่ะ อีก
เจ็บหัวมั้ง
ประมาณ15 ชั่วโมงก็จบแล้วค่ะ อดทน
15 ชั่วโมง
ต่อสู้
<laughs> ใช่ครับ
หืม
ก่อนสิไปดันไปนี่เป้าฝากสินค้าพ่อแม่พี่น้องจักน้อยหนึ่งนะครับใช่ไปขึ้นไปด้านผุนจักน้อยหนึ่งนะครับ
ไปขายของ
คือจักน้อยหนึ่งเลยนะครับเด้อ
แล้วมีคนทวงมาไส้จอยลงไส้ดีใจปะคะ ล็อกแล้วเด้
อ๋อล็อกแล้วล็อกแล้วครับ
ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับผมบ้านไม้กระถินน้อย
อี
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นหมูแดดเดียวพ่อน้อยซอยเดิมที่ไส้ผึ่งตากแล้ววางบ่ายของมื้อนี้เนาะจ้ามื้ออื่นเช้าคือไส้ก็จะส่งให้ทุกคนที่สั่งมาเนาะ อันนี้เป็นแบบทั่วไป แต่ว่าอันนี้เป็นสำหรับผู้ที่เพิ่นแบบบ่กินไขมันเนาะค่ะก็จะสั่งเป็นหมูล้วนไม่ติดมันเนาะค่ะ นี่สามารถสั่งเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ
ผู้ใดอยากได้ติดมันหลายๆก็บอกได้
แม่นค่ะ
แม่นครับ
<laughs> อยากได้แบบใดบอกได้ตลอดเลยค่ะ
อันพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับที่สั่งหมูไปแล้วคันรสชาติเป็นจั่งใดก็สามารถติชมกันได้เลยเด้อครับครับเด้อ
แม่นค่ะ
หรือว่าบางเที่ยคันถ้าแบบว่าสินค้ามันส่งช้าเนาะครับเนาะคันมันบูด มันเสียก็แจ้งเข้ามาได้เลยครับ
แม่นค่ะแจ้งบอกได้เลยคือ สั่งซื้อช่องทางใดสามารถทักแชตมาบอกเลยว่าสินค้าบูดเน่านู่นนี่นั่นเราก็สิเคลมให้จ้า
เพราะว่าคันขนส่งคันขนส่งนานไปฮอดนะครับเพราะว่า ไอ้หมูแดดเดียวเฮานี่จะบ่ได้ใส่สารกันบูดครับผม
แม่นค่ะ
ก็อาจจะมีอาการบูดเสียได้เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าร้อนนำพร้อมเนาะ
แม่นค่ะคือคันสิตัดปัญหาก็คือ ใส่สารกันบูดแล้วมันก็จบค่ะแต่ว่าใส่ก็คือแบบ
บ่เอาครับ
ซื่อสัตย์กับผู้บริโภค
แม่น
ก็คือบ่ใส่ค่ะ
อันผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ก็ทักเข้ามาในแฟนเพจพ่อน้อยซอยเดิมหรือว่าแอดไลน์
แม่น
@พ่อน้อย123หรือว่าโทรมา
ค่ะ 065-490-4232ค่ะ
นี่ขอบคุณหลายๆครับแพ็คละ 120 บาทป่ะไปเห็นแนวกินกันครับไส้
จำได้แล้วขอบคุณค่ะ
นี่ครับลูกๆของไส้ครับผม ต้นตะบองเพชรครับ อันนี้ต้นนี้หยังบู้ครับนี่บ่ฮู้จักน้ำเพิ่น อันนี้ก็ต้นตะบองเพชรต้นตะบองเพชร
น่าฮักบ่ค่ะ ต้องปลูกจั่งซี้ล่ะค่ะมันจั่งบ่ตาย
<laughs>
<laughs> ปลูกแนวอื่นตายเบิด <laughs> ต้นกุหลาบก็เหลือแต่ตอแล้วค่ะ มันกำลังจะออกดอกด้วยนะเธอ นี่ตะปูติปิอยู่
ต้นกระบองเพชรนี่ซอยกองแสงบ่ครับไส้
แม่นต่ำเอาไปไว้หน้าคอมสักอันก็ได้เดะ
คันเอาไว้หน้าคอม ครับผม นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศหน้าบ้าน ยามนั้นก็มานอนอยู่อู่ หม้องนี้เย็นเย็นครับเพราะว่าลมมันพัดมาครับผม
มื้อวานทรายนอนหลับเซย
ชิลๆ
สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องพุ่นนะ
อ๋อ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตู้เพิ่นได้ปลาเข็งมาฝากครับ พิลึก ปลาเข็งเรื่องตัวใหญ่
เบิ่งพี่น้อง ขนาดมือตำใหญ่แล้วเดะนี่ครับนี่
ยกอ้างพี่น้องจังหน่อยกันนะ
โอ้ดูๆๆๆปักมือบ่ล่ะครับพ่อ
<laughs> มีท่านได้ปัก
โอ้
อิหยังล่ะ
ว่าละ อ้างพี่น้องจังหน่อยคือบ่ล่ะ
บ่เป็นตาคือครับพ่อมันจากลักษณะ ใส่วิชาสะกดจิตครับผม ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อย่าดีนะ
เสื่อมน่าจะพอดิน
นี่
โอ้พอคันรุ่นใหญ่ปานนี้เราต้องเอาตะไคร้ยัดปากเด้อ
โอ้โห
ต้องเอาตะไคร้ยัด
แน่นอนโอ้โห
<laughs> ยานมันดีดเสือครับพี่น้อง
เป็นจั่งใดล่ะน้อซ้ายมือบาดนะ
<laughs> สับตีนไก่ค่ะสับนิ้วเจ้าของใส่พร้อม <laughs> บ่รู้ตัวเลยเดะตำตอนนั้นน่ะเพราะว่ามันบ่เจ็บด้วยความที่มีดมันคมแหม
อา
บัดมารู้อีกเทื่อหนึ่งคือ
เลือดออก
เลือดน่ะเต็มเลย
อือ
อันหมวกที่ทรายใส่หมักหมูอะตำทรายเอามาห้ามเลือดเอิ้นแม่แม่ก็บ่ได้ยินแหม จนว่าโทรช็อก
<laughs>
<laughs> เลือดมันออกหลายคัก <laughs> เซาแล้วล่ะค่ะตอนนี้
เก็บเอาตะไคร้ก่อนครับ เอาไปยัดปากปลาเข็งครับผม เฮ็ดสไตล์แบบย่างปลานิลครับ
มีจักโตเกาะ
สองตัวครับผม
สองหรือสามพอ
สองลูก
โอเคค่ะ
อีกสองตัวแบ่งให้น้องจอม
สองตัวนี่ก็โลกว่าแล้ว ปิ้งปลาเข็งได้พี่น้องไหมนี่
ตัวใหญ่
กำลัง เสือเกือครับ
ปิ้งกินกับแจ่วแมงดาบ่ครับพ่อครับ
เบิ่งเอาโลดตัวปลา แม่นลูกเจียวแมงดาตำโทน้ำละ โอ้ตะเก่าพอมันสุดยอดปิ้งปลาเข็ง เสือเกือสิหลายๆจ้ะ
ตัวใหญ่คักเนาะโอ้ยบ่
เบิ่งเอาพี่น้องความใหญ่ สองตัวนี้พอว่าโลได้แล้วนั่นกิโลนึงนี่นั่นเลยก็ได้ ความหนักมนโยนดี มีอย่างก็ได้แล้วลูกย่ำ ได้ปลาคอปิ้งน้ำตัวนึงได้พี่น้องปลาคอถือเบ็ด ที่ได้อยู่ลำพะยังละ พอดีมาขังไว้ มันจะตายครับ มันเจ็บบาดแผลที่ถือเบ็ด ยายปางก็เลยแผ่เอิบเกลือไว้เมื่อเย็นมาปิ้งเสียเดียวเลยกับปลาเข็ง
เอ้าพ่อบ่ได้โรยเกลือบ่ครับ
นะ อันนี้แม่เรามักเรียบร้อยเลย คือ
อ๋อหมักเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเราแพ้เนี่ยเราต้องเอิบมักอย่างดีเลยได้ลูก
ครับ
ก็คือว่าคืออย่างละแม่นแม่นอยู่บ่ยาย
ฮะ
เอิบไปเลยเนาะป่า
เอิบแล้วเอิบแล้ว
ใครอยู่เสนะคันมีเอิบก็
เกือบ
จางเลยละพี่น้อง
ครับ
<laughs> จำเจียวกลับเอานั่นแหละ
เขามี คุยแจ้ว
ประมาณนั้นล่ะ
มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมรสชาติอิสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอนสนใจสินค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ผ่อนเฉยๆเอาไปค้าง
ว่ายวุ่นกันอยู่สองคนค่ะ
เปิดดังแต่ใจ
เอา เปิดเกียร์ดังก็ผิด <laughs> คนมันจะผิดอะไรก็ผิด
ดังปักวันนั้น
ทัพพลีมา
เฮ็ดหยังล่ะไซ
อันนี้พะโล้ค่ะปะนาง เพิ่นเฮ็ด
เราบ่แล้วใจ
มาให้กิน ส่วนอันนี้อุ่นแกงจืดค่ะ
คือสิถูกใจไซเนาะ
แน่นอนค่ะดูสิขาหมู
คันแม่นได้ยินเว้าก็เติมน้ำตาลเติมน้ำตาล
ขาหมูเน้นๆเลยค่ะเนี่ย
อืม อุ๊ยเผาน้ำก้อนตัวนี้ครับไซแม่นบ่
แน่นะคะต้องเผาก่อน
อืม
สวัสดีค่ะแตง <laughs> ดอกไม้พ่อใหญ่หน่อยไป งาม
แกงไว้รถใหญ่ มันนั่งเราขึ้นละ
บูชาตัวเนาะ
แกงปิ้งปลาก็ยำไหม
มื้อนี้วันพระครับผม
มื้อนี้วันพระเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวแต่มันต้องไปวัด
ดอกไม้อยู่เรือนนี่แหละ
อืม
ปลูกแล้วก็ต้องใช้ประโยชน์
แต่ว่าเมื่อคลิปออกกันหลังวันพระจังหน่อยเด้อ <laughs> มันว่าอ้าว เบิ่งมื้อนี้คือมีแม่นวันพระว่าโตเดียวบ่หรือว่าเนาะพี่น้อง
เออ
กะละกายมือไปจักหน่อยครับ
ก็แม่นตัวเนาะ
ประมาณ 2-3 มื้อบ่ยายประมาณนี้แล้วเนาะ
แม่นครับพ่อประมาณ2-3มื้อครับ
สวยงามมาก
พอพริกคือหยังเนาะพริกเทื่อนึงแล้วล่ะ คนเด้อพี่น้องบาดนี้
สีนอนนา ไม่ใช่สีนานวล
โอ้เกิดมันหลักใหม่พี่น้องเอ้ย พอดีอยู่พริกทันอยู่ โอ้
อย่าเผลอได้
คันนั้นปลานิลกับตัวละ100ไปแล้วเนาะลูก
เผลอใหม่เนี่ย
ครับ ใหญ่ครับ
ลึกลึก
ปลาค่อนี่พ่อพริกบ่ครับ หรือว่ารอก่อน
จะเบิ่งก่อนลูก
เอาคือบอกมาปล่อยนะให้พอรุ่นเอามาให้ปล่อยนะ
โอ้ยปล่อยหลายเลยดิก็
บ่ปลาเข็งตัวใหญ่ไหม
เอาก็มันยังไรไงที่เอามาตอนนั้นมัน300 400มาพอรุ่นเอามาเฮอนะ
แม่นครับ
แต่สายพันธุ์นี้แหละ
บ่
มีแม่นว่าปลาเข็ง นั่นเด้ปลาเข็งพันธุ์นี้แหละ โอ้คันเล้งดีๆนี่เราฮอดกิโลเด้เนาะพี่น้อง มันใหญ่ไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ทันได้เห็นแล้วว่ารุ่นโลเห็นแต่รุ่นเครื่องโลเนี่ยเห็นอยู่ เคยสั่งเบิ่งเทื่อนึงอยู่ครับใหญ่ดีปลาเข็งโอ้ได้การ
มาซิมประเทศนี่มาผู้ใดสิซิม เฮาสิบ่ได้ตีกัน
โอ้ยออกก็ได้ค่ะ
แม่ตู้ทอดมันตู้
ขาใหญ่เนาะ
โมแมนได้ของสองไงอยู่แตะขามันไง ซิมนะจ๊ะ อืม
เอ็มบ่
เกือบเค็ม
เอาจานมาลูก
อืมจานนี้ใช้เหีย
ได้แห้งได้ใส่แม่ได้แห้ง
ตำทั่วครับผม จิ้มเบิ่งจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องมันสุกบ่ ใช้เวลามา40นาทีเด้อเด่น
ถ้าถึงเฮ็ดแค่นี้เสีย
แดงบ่ครับแดงบ่ครับ
น่าจะมีแดงเลยเนาะลูก
บ่ครับพ่อ
เพราะว่าน่าจะโอเคตัวนี้แห้งสุกกว่า จนได้ย้ายเอาเนาะที่แรกมันอยู่กลางๆครับ
ที่หัวเท้า
ติดกลางออกมาพร้อมบาน <laughs> สุกแล้วล่ะพี่น้องบาน ครับบอก เอา
ถืออย่างดีเลยนี่
ปลา เค็งนี่แล้วเนาะก่อนที่แรกว่าเราคีบปลาคอก่อน
นึกว่าจะปลานิ่น
มันตัวใหญ่เด้อเลย
กินจรุง โอ้โห
ตัวปลาเข็ง
ไข่บ่นี่พอ
พ่อก็มีงูคือเดียว
นึกว่าตัวผู้
แต่ว่าตัวนี้ไข่แท้นี่
เออหนูก็หูอยู่ ไม่บอกก็รู้นะเนี่ย
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้แฟนครับ FC ทุกมองทุกบอนครับ มากินปิ้งปลาเข็งใหญ่ครับมื้อนี้ทั้งปิ้งปลาคอพร้อม เบิ่งเนื้อปลาเข็ง
ข้าวโอเค
ไข่โอบมันมันโอบไข่พร้อมเด้
กินเท่านี้พอ
อืม
มา
มันกินน้อยคือหลาย
คือเอามองนี่ละก่อน โอ้มองบีมันแตะเสือนี่
โคนมันครับ
ยังบ่ว่าจะหา 13
คักเด้อพี่น้อง <laughs> ว่ามันเห็นกลางแลบๆอยู่บางอย่างให้มันหลุดออก
ให้เด้อเฒ่า
ระวังกลางนะพ่อ
ไปแล้ววะ
ระวังกลางเด้
แซ่บอ่ะ
<laughs> คุยเขาใหญ่เลย ปลาพ่อปูกับแม่ย่าได้นี่ค่ะ
กลางเด้อกลางเด้อ
มื้อกินของดองค่ะ ปลาของดองตำบักถั่วกับดอกถั่วดอง
พอแล้วกินของดองได้กินของปู่ของย่า
ใช่นะกินของพ่อปู
ลงโลกคิด <laughs> ตำโทพี่น้องนี่ฝีมือยายปังตำเสือแรง หมกเปลือกมะนาวนำพ่อนี่เกือบนี่เนาะ
นัวลึกบอกเลย กินนะจ๊ะจำมากะ
อืม เอาปลาใส่น่ะ เป็นไปเด้
เข้ากันมากเลยก็ปิ้งปลาเข็งอะ
สุดยอดพี่น้องแซ่บ มาเด้อครับ เอาในเมืองนะ
เราลืมอันนี้เด้อหัวอาหารเนาะ ยังหลายบ่เฒ่า
จะไปซื้อไหมยาย
เมื่อบ่
พ่อเป็นผู้บริหาร
พี่กินผักแซ่บ
ซื้อหยังก่อครับ
อาหารปลา
สวัสดีครับ
ยังอยู่เครื่องโลบ่พอวาน เดี๋ยววานอีกมื้อนึงนี่แหละ ว่าหอมเนาะเนื้อปลาเข็งปิ้งฮ้อนๆแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
จำกับน้ำตำโถคัก
อ้าว
รถไอ้หนุ่ยเหรอมั้ง
เออช่วงนี้อั่น
เออหนุ่ยเอ้ยกินปิ้งปลาเข็งเด้อ
เห็นใน TikTok ที่ว่าบีบแตรสามช่าน่ะแหม
ปักปลักปักปักปลักปักปัก
<laughs>
อันนี้เฮือนไอ้โต้ง
ยามมื้อเช้ามันจะมีคันหนึ่งนะมีไอ้หนุ่ยกับไอ้โตงนี่ละ
กำลังเป็นกระแส
บีบแตรใส่ดนตรีน่ะ
โอ้ยอย่าลืมปลาคอเด้อลูก
ขอลำยัง
ปอด น้ำยังอย่างดีได้พี่น้อง
โอ้
เจ็บปางเราเออ
ใครมันมาถึงได้ปังจริง
เป็นหยัง
หอมตัว
อืมให้ลอง ให้แม่ซักอันนี้ใช่แม่กินหมดแล้ว ขาหมู
มือเพิ่งไม่ออกแป๊บเลย
พอยังแห้ง
ถือหม้อแบตพร้อม
อย่าแห้งเอาแห้ง
ยามนี้มันมีเขียดบ่
โอ้มันได้ก็มีกระดอลมมันแรง
เขียดน้อย
มันแรงมันแห้งแต่มันไปอยู่เสียลองมันกันได้พี่น้องมองกันเก็ดมันเนี่ยมัน
หัว
อืม
ยำได้อยู่บ่
ทำให้ละเอียดเด้อ
อืม อย่ามักย้องเด้
แซ่บ แซ่บปากเลย
มันบ่
เค็มๆมันๆหอมๆ
งั้น มันเค็มมันหอมกะเพราฮ้อนๆเฮาเดี๋ยวครับ
กินแตะเกียดก็อิ่ม
นั่นล่ะเอาไปเลยพอ
ถือใจได้ยิ้มปุ้ยไปนึง
อืม
เอาไข่ไว้เฮยอยู่เดี๋ยวลูกก็เอามองบีกับมันแกนเดียวกับตับมันเดี๋ยวเอาเดี๋ยวคักว่ะ
ตะไคร้ตะไคร้ก็ไว้หันหลังจังหอย
จำน้ำกันบ่
ลองชิมไข่ปลาเค็งกันนะไซ
หืม ชิมแล้ว อร่อยดีนะ
มันอ่อนดีเนาะ
อืม
อ่ะแจ่วแมงดา มาเสิร์ฟยังไง
ให้เป็นยาไข่ปลาไข่ปลาเค็งอะแซ่บสุด
แม่ครับ ไข่ปลาคอแซ่บไหม
ไม่แต่ว่า สำหรับไส้อะนะไข่ปลาเข็งแซ่บ
บ่ มองนี่คักกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
มองได้มองมันขม
ลองเบิ่งเด้อคันมีเสื้อหอมๆขมๆมันๆสุด
นี่
เชื่อแล้วล่ะ
ยอดเลยครับ แรงนี่ก็ ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ถึงลูกเขยลูกสาวถึงแม่ใหญ่ปางนะครับกินปิ้งปลาเข็งกับตำโถแจ่วแมงดาเฮาเดียวคักครับพี่น้องขอบคุณครับผมมาเด้อมากินนำกันครับ
ค่ะ
เมฆมาเด้อเมฆปิ้งปลาเข็งนำเพาะ
หลานมักปลาเข็ง
กับหมูลูกเยิมเดียวทุกคนละอยู่หั่น
ของโปรดมันจ้ะ
<laughs>